ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะพาพี่น้องมาชม นี่นะครับ เริ่มทำการวัด สระนะครับ จะมีสระฟรีฟอร์มอีกลูกตรงนี้นะครับ นี่หลัก ตรงนี้ เป็นสระฟรีฟอร์มครับ เดี๋ยวพามาชม สระตัวนี้นะครับ นี่ ขุดเสร็จนะครับ เมื่อวานครับ สระลูกนี้ใช้เวลาขุดประมาณสองชั่วโมงนะครับ ดินขุด ดินเป็นก้อนนะครับ อุ้มได้เยอะมากครับ ดูครับดินครับ โอ้โห ตรงนี้เพิ่งเก็บปากสระเมื่อเช้านะครับ ประมาณตรงนี้นะครับ นี่ สโลปปากสระเมื่อเช้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วัด วัดแล้วได้ประมาณไอ้สิบสามเมตรนะครับ ปากกว้างนะครับสิบสามเมตร แล้วความยาวอยู่ที่ยี่สิบเมตรนะครับนี่ เนี่ยครับ แนว slope ครับ ใช้ปีกขุดนะครับ ก็จะสวยนะครับ ก็จะเนียนหน่อยนะครับ ใช้ปีก slope ก็มีนะนะบางท่านนะครับว่า ถ้าเซียนจริงทำไมไม่ถอดปีกออก คือ น้ำมันแพงนะครับ มัวแต่เกาก็ มันก็ ช้านะครับ ดินแบบนี้เรา เอาความมาตรฐานดีกว่าครับ ถามว่าขุดแบบไม่ใส่ปีกได้ไหมครับ ขุดได้ครับ ขุดได้ ขุดได้สวยเหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะมีรอยฟันนะครับ ดินแบบนี้ปัด slope นี่ เอวรถจะพังเร็วนะครับ ความลึกอยู่ที่สามเมตรนะครับ สระขนาดมินินะครับ สิบสามคูณยี่สิบนะครับ ลึกสามเมตรครับ เป็นโบขนาด เล็กนะครับ นี่บอยขนาดใหญ่จะอยู่ตรงนี้นะครับ กำลังทำการวัดอยู่นะ กำลังทำการวัดสระนะครับนี่ อู้ยาวครับ ใหญ่มาก เอาเล็กหน่อยได้ไหม เอาขยับ ขยับมานี่นิดนึง
น้องแบบน้องแบบ น้องแบบ แนวยาวโอโตโกเซแบบแนวยาวตัวน้องเนาะ
เออ
แต่สินะ យើងមានដីណាបើព្រោះនឹងបែបយើងខ្លងវាស៊ីបាក់វៀនណាพื้นที่វានៅទូតែណាយើងเชื่อมคลองคลองសាសជាមនេះហើយណាพื้นที่នេះវាក្វាងទៅថាយកแนวยาวមួយណា
เออ
ក្វាង ទៅណោះ ห้าเมตร
เว้น
នេះឈឺจุดจุดโค้งจูนទៅហេ โค้งจูนទៅ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับเดี๋ยววัดสระก่อนครับ สวัสดีครับ
เออ